สวัสดีค่ะครูฟ้า Cute Arts ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมาสอนอะไรเอ่ยคลิปนี้นะคะเราจะมานี่ค่ะมาลองใช้ที่วัดคิ้วแบบคันธนูนะคะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีระดับน้ำด้วยนะคะเพื่อให้ดูว่าคิ้วเท่ากันไหมเดี๋ยว ใช้ยังไงเรามาดูคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำวิธีการประกอบ ที่วัดคิ้วนะคะที่วัดคิ้วรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีระดับน้ำด้วยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาคิ้วไม่เท่ากันหรืออะไรยังไงก็มาลองใช้ตัวนี้กันได้นะคะแกะกล่องมาเลยนะคะข้างในนะคะจะมีอุปกรณ์ แบบนี้หน้าตาแบบนี้นะคะอันนี้มี ที่ดูดแบบเหมือนเอาไว้ดูดหมึกด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรยังไงบ้างตัวแรกก็คือหัวใจของมันเลยนะคะด้ามวัดคิ้วนะคะด้ามก็จะมีลักษณะคล้ายกับคันธนูนะคะ ด้ามวัดคิ้วคันธนูแบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นด้ายค่ะที่เราจะเอามาขึงแบบเหมือนในรูปนี้นะ เดี๋ยวอันนี้ตัดด้ายไว้ละ ตัดด้ายไว้ เผื่อเราต้องเผื่อความยาวให้มันยาวกว่า ด้ามนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอมัดปมช่วงปลายนิดนึงเรามัดปมช่วงปลายไว้ก่อนนะ มัดปมช่วงปลายไว้แต่ว่าไม่ต้องมัดสุดนะคะ เผื่อหลวมๆไว้นิดนึง นี่เผื่อหลวมๆไว้แบบนี้นะคะเพื่อที่เราจะเอามาคล้องตรงนี้ คล้องตรงไหนก็ได้ โอ้ยเดี๋ยวกันนะ คล้องมัดไว้นะคะเสร็จแล้วไอ้ตัวนี้นะคะดันไอ้สีทองทองนี้ขึ้นมานะคะมันจะหมุนได้ค่ะ เราก็หมุนเลย หมุนนะคะแล้วเราก็ขึง มาด้านนี้ นะคะก็ดันไว้เหมือนเดิมค่ะขึงให้ตึงนะได้ตรงนี้ต้องตึงนะคะดันไว้นะคะแล้วเราก็หมุนค่ะ จ้าหมุนนะคะเสร็จแล้ว เราก็มามัดปมตรงนี้อีกทีหนึ่งเนาะ จริงๆมันแค่ตอนที่เราหมุนอะถ้าเราหมุนหลายๆครั้งมันก็เอาอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวหรือว่าเราจะไม่มัดก็ได้นะ เราก็หมุนไปเลยหลายๆทีเนาะ จริงๆแค่นี้ก็อยู่แล้วเนาะ โอเคนี่ได้แล้วนะคะ ได้แล้วเนาะต่อไปนะคะ พอเราประกอบตัวนี้ได้แล้วนะคะเราก็จะมา เอาหมึกนะคะหยดลงไป เราเอาหมึกหยดลงไปเลย เอาหมึกหยดลงไปแบบนี้ แล้วก็ รูดค่ะ เห็นไหมตรงนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลยนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันให้ดู นี่ เวลาเราจะวัดคิ้วเนาะ เราก็แค่แตะแตะแตะบนหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาลองวัดคิ้วไปด้วยกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จุดที่1นะคะ หากึ่งกลางหน้าผากก่อนนะคะ รูดนิดนึงนะคะ ได้รอยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ จุดเริ่มต้นของหัวคิ้วนะคะ บนปีกจมูกนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน บนปีกจมูกนะคะ ต่อไปนะคะ ปีกจมูก หางตา ได้หางคิ้วค่ะ รูดไว้นะคะ ขอบตาดำนอกนะคะ ทำที่วัดของเราให้ตั้งตรงนะ ดูขอบตาดำนอกนะคะ แล้วก็มาร์กไว้ได้เลยนะคะ ต่อไปข้างนี้ก็เหมือนกัน ปีกจมูกหางตาได้หางคิ้วนะคะ ขอบตาดำนอกนะคะ ถ้าเป็นคนเอเชียนะคะ เราจะดูที่ขอบตาดำนอกเนาะ เพราะว่าคนเอเชียกับคนยุโรปต่างกันนะคะ คนยุโรปเนี่ยขมับเขาจะแคบนะคะ แต่คนเอเชียเนี่ยขมับจะกว้าง เราจะเอาเป็นขอบตาดำนอกเนาะ แต่ถ้าเป็นคนยุโรปอ่ะ เขาจะเอาเป็นแบบลักษณะ ถ้าใครเคยดูคลิปของต่างประเทศเขาก็จะเอามาผ่ากลางตาแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็มาดูนี่เป็นการวัดระดับละ ตรงนี้เราดูระดับเนาะ แต่เอาจริงๆบางคนน่ะ หน้าลูกค้าเขาก็ไม่เท่ากันไง อันนี้เราดูระดับ อันนี้นะ คือระดับที่ตรงนะ นี่ระดับน้ำตรงนะคะ ระดับน้ำตรงแล้วเราก็กดไป หัวคิ้ว ให้มันเห็นชัดอีกนิดนึง หัวคิ้วนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าใส่สีแล้วมันจะยากลำบาก เราสามารถใช้ตัวนี้ได้นะ ดินสอเขียนคิ้วเห็นไหมคะ รูดไว้ รูดดินสอเขียนคิ้วไปได้เลยนะคะ ต่อไป เมื่อกี้เราขอย้ำตรงนี้อีกนิดนะ โอเค ได้ละ หัวคิ้วเส้นล่างนะคะ โอ้ยเอียงไหมเนี่ย อันนี้คือระดับที่ตรง โอเค ได้ หัวคิ้วเส้นล่าง ชึบ นะคะ ต่อไปมาดูด้านบนนะคะ ความสูงของคิ้ว วัดตามระดับน้ำนี่มันก็จะเกร็งๆหน่อยเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีหน้าลูกค้าก็ไม่ได้เท่ากัน โอเค ถ้าได้แล้วก็กดไปก่อน โอเค ได้ละนะคะ ต่อไป อะไรต่อ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ มองไม่เห็นด้านมุม นะคะ ก็จะได้ทรง แต่ก็แนะนำว่าแบบลองแต่งดูอีกทีเนาะ มุมนี้ ต่อไป ก็สามารถลากคิ้วได้ทุกเส้นเลยนะคะ แต่ถ้าเราใช้แบบอย่างนี้ทั้งหมดนะ ถ้าเราใช้แบบเหมือนวาดแบบนี้ทั้งหมดเลยนะ มันจะได้ทรงคิ้วที่แบบ เหมือนเป็นทรง เขาเรียกว่าไงอะ ทรงมาตรฐานเนาะ ทรงมาตรฐาน ก็คือว่าสมมาตรเนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลยนะคะ ความเอียงความเฉียงอะไรเงี้ยเท่ากัน คิ้วอะมันก็จะเหมือนแบบฟีลเหมือนแบบมีทรงเดียวอะเนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า เรามาปรับใช้กับทรงคนไทยเราอะค่ะ เราอาจจะวัดแค่บางส่วนที่เราต้องการความมั่นใจให้มันเท่ากันก็ได้เนาะ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นทรงแบบเหมือนสไตล์ฝรั่ง มันจะเป็นทรงเหมือนแบบโค้งๆนิดนึงเนาะ เราก็สามารถเอาดินสอมาแต่ง ทรงเพิ่มได้นะคะ อันนี้คือตามรอยที่เรา ทำ ไว้เมื่อกี้นะ มาดูกันว่าถ้าตามรอยนี้มันเป็นทรงไหน ก็จะเป็นทรงแบบ โค้งๆนะคะ เนาะ อันนี้ก็จะได้ทรงที่แบบ เขาเรียกว่าตามสมมาตรนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นทรงคนไทยเราอาจจะวัดแค่จุดนี้ เดี๋ยวลอง อาจจะวัดจุดนี้ นี้ นี้เนาะ จุดนี้ จุดนี้นะคะ แล้วก็เอาความสูง ของจุดโก่งเนี่ย เราอยากเอาเท่าไหน เนาะ เราก็อยู่ที่เราปรับนะคะ อันนี้มันทรงมันก็อยู่ที่ความสูงของจุดโก่งนี่แหละ เนาะ ก็ลองไปใช้กันดูนะคะ